สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะมื้อนี้เพชร พารวยก็มาอยู่ กระท่อมละสังขารบ้านลุนนะคะเนาะหลวงของหลวงปู่สวงเด้อค่ะนี่มาตามตัวเลขพิทัศน์เนาะค่ะ ได้ยินข่าวว่าเลขพิทัศน์เข้าเนาะค่ะสองงวดสามงวดแล้วเนาะก็เข้ามาตามตัวเลขพิทัศน์กัน อยู่ที่กระท่อมละสังขารบ้านลุนเนาะค่ะของหลวงปู่สวงไปเดี๋ยวเรามาตามหลวงปู่สวง เลขความฝันของพิทัศน์เนาะค่ะเนาะที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงอ่ะคนละไลค์คนละแชร์เนาะค่ะเนาะกด ติดตามไว้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเรามาตามความฝันพิทัศน์กันเลยเด้อค่ะไปเราไปหาพิทัศน์กันเลยค่ะเนาะคนละไลค์คนละแชร์เด้อค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่นะครับเราเดินทางมาถึงกระท่อมละสังขาร ของ
หลวงปู่สวง
หลวงปู่สวงนะก็มีพิทักษ์นะที่ดูแลอยู่ในพื้นที่นี้เนาะนะครับก็
ครับ ก็
ครับ
มาตามต่อในงวดวันที่ 16 กันยา
ตามต่อ ได้ข่าวว่า2 งวดติดไปแล้ว แกก็บอกว่าเข้าบ้างถูกบ้างแล้วแต่บุญวาสนา
นะ ใช่ ถูกบ้างถูกบ้าง
งวดก่อนนู้นนี่เข้านะแต่
ก็ตาม
ครับ
มางวดเมื่อกี้
36 36งวดเมื่อกี้ผมให้อะไรนะ240อะไรนี่แหละ
ครับ
ผมให้ตัวเดิมนะงวดนี้ ครับ
ให้ตัวเดิมอีก
ครับให้ตัวเดิม
งวดนี้ไอ้ตัวเด็ก
แต่ว่างวดที่แล้วเนี่ยฝันถูกนะ
ครับ
แต่ไม่ได้ตีเอา
ครับ
ฝันเนี่ยฝันถูกแต่ไม่ตีเขียนบอก
ตีไม่ค่อยเปลี่ยน
ตีไม่ค่อยเป็น
ครับ
เอาละอาจารย์มาถึงที่แล้วช่วยตี
ช่วยตี
ตีไม่ได้ระวังนะอาจารย์
<laughs> ขอให้เปิด ก่อนใช่ไหมเดี๋ยวช่วยตี
ขอให้เปิดก่อนเดี๋ยวช่วยตี
<laughs>
ผมฟันต่องวดเลขนี้ต่องวดส่วนมากต่องวดมันจะ
ครับ
มีเนาะเลขในแนวทางมีเข้ามีหลุดมีผิดมีถูก แต่ว่าถูกตลอดก็ไม่ใช่
ครับ
อย่าไปว่าถูกตลอดเดี๋ยวเจ้ามือเขามา ไล่ตี ก็มีผิดบ้างถูกบ้าง
ก็อยู่ที่คนดูช่วยวิเคราะห์เอา
ครับ ครับอันนั้นก็ให้ FC ตีทีหนึ่ง
ครับ
ครับ
พอดีเห็นกล้องมาเยอะนี่ใยไม่เตราเลยเนี่ย
เจ็บไม่ตรง
ผมฝันว่าไปทำบุญกับลูกสาว
ครับ
ครับทำบุญไปที่ไหนวัดอะไรไม่รู้จำไม่ได้พอมาถึง สี่แยกบ้านจานอันนี้คิดได้ว่าโอ้มาจากทำบุญแล้วก็ทำโทรศัพท์หาย
ครับ
ครับทำโทรศัพท์หายแล้วก็ตกกระจายพอดีก็ ลูกสาวเก็บได้เฉพาะซิ
อืม
มถ้าสี่แยกบ้านจานก็มีสี่มาแล้วตัวหนึ่งสี่แยกบ้านจาน
อืม
ก็คือในความฝันปริศนาหลวงปู่ก็จะมีมาแบบนั้น
ครับ
ครับสี่แยกก็คือสี่แต่สี่อะไรไม่รู้
สีอะไรไม่รู้
ครับ พอดีมา จกแล้วก็เก็บไปซิมได้ก็เลยเอาเฉพาะ เลขตรงกลาง พอซิมยังไงเขาก็จะใส่ตรงกลางเนาะ ส่วนมากไม่ใส่ข้างบนเราจะใส่ตรงกลางโทรศัพท์ก็จะมีแบบนี้ก็ต้องใส่ซิมทางนี้
ใส่ซิม
ครับก็คือตรงกลาง
ก็เลยยึดเอาเลขกลาง
ยึดเอาเลขกลางมา
เลขกลางของเบอร์โทรศัพท์ของตัวเอง
ครับของเบอร์โทรศัพท์ของตัวเองมา อันนี้ถ้าไม่ผิดก็ถูกเนาะ
ครับ
อืม ไม่มีคำว่าเสมอนะ
แล้วท้ายเบอร์โทรล่ะครับ
ครับไม่มี ครับ
ไม่ผิดก็ถูกไม่ถูกก็ผิด
ครับแล้วก็รถ เก๋งลูกสาวพอดีก็เบอร์โทรไปทะเบียนเหมือนกัน
ตรง
ครับตรงเหมือนกันก็เลยเอามา รวมผสมกันไป เหมือนปูนกับทรายเลยเราผสมถ้าถูกก็ถูกถ้าไม่ถูกก็เจืออย่างนั้นแหละ ครับ
ถ้าไม่ถูกก็แชะ
ครับก็เลยเอาตัวเลข ที่หลวงปู่ฝันเห็นหลวงปู่ใน งวดก่อนไม่ออกที่พี่บ่าวทีกับ สุรินทร์ทีวีมาเนาะ
ครับ
ก็ หลวงปู่ให้ตักน้ำ 47 ครุ ใส่โอ่งน้ำในตุ่มนั้น
น้ำ21ลูก
ครับ
อันนี้คือความฝันนะ
ครับ47 ครุ มาในฟังเอาเด้อ FC
47
ครับ 47 ครุ
ครุ
เลข เข้าไม่เข้าอย่าว่าจะด่าผมเด้อ
ฝันว่าหลวงปู่ให้ตักน้ำ
47 ครุใส่ตุ่มใส่โอ่ง
47ครุ ใส่ในตุ่มใส่ในโอ่ง
ครับ แล้วหลวงปู่ให้เดินคืออันนี้ฝันงวดก่อนก็เอาคือยังไม่ออกก็เอามา
ครับก็เอามาเล่าให้ฟังเฉยๆ
เล่าให้ฟังอีกที ครับ เดิน9รอบ แล้วหลวงปู่บอกว่าให้เดิน9รอบนี่ให้พูดว่า มุยปีร12พุทโธ12พุทโธ
12พุทโธ
ครับ 12พุทโธผมก็เลยจับมาจับตัวนั้นมา
12พุทโธ ครับ
แล้วก็มา ตักน้ำใส่โอ่งก็คือ42ในโอ่ง
ครับ
ครับก็เลยเอาตัวนั้นมาผสมกันและตัวที่ไม่ถูกก็ตัดออกเนาะ ก็เลยเอามา เลขแบบนี้
นะ
นี่
อันนี้เลขแบบนี้
ครับ ครับ อันนี้ FC ดูแล้วพิจารณาเด้อชอบก็
947
อ่ะ
ซื้อตาม
พิจารณากันเด้อ
240
ครับ
ชอบก็ยดตาม
27
ครับ
ไม่ชอบก็ผ่านไปก่อน
มันชอบกับผ่าน
อ่ะ
มันชอบจีดอกเตี้ยเลยได้
947 240
ครับเลขมีเข้ามีหลุดเนาะให้เป็นแนวทางเด้อ
27 นะคะ
FC
แค่
ชอบ
งวด
แนวทางนะครับท่าน
ก็ตาม
16
ผู้ชม
วันที่
กันยานะคะ
อ่า
16
วันที่
ครับ
กันยายน 2568 นะครับแนวทางจากพิทัศน์เอานะครับ อ่ะต่องวดครับมาแล้ว2งวดงวดนี้
ครับ
ตีเป็นงวดที่3พี่บางทีว่างั้นนะครับ
240แล้วก็
ก็เป็น947
ครับคือเดิน9รอบ
947
แล้วก็ทะเบียนรถก็94ด้วย 9436ครับ
ครับ แล้วก็204
ครับ204คือหมายเลขโทรศัพท์ตรงกลาง
อ๋อหมายเลขจากหมายเลขโทรศัพท์ที่อยู่ตรงกลาง
ครับ ครับแต่ก็ไปลาวหลายครั้งแล้ว ครับ ไปลาวก็จะมีข้างหน้า087ก็ไป
ค่ะ
ครับ
240ก็ไป
ครับ
แต่ยังเหลืออยู่ข้างหลัง
ข้างหลังตัวไหนครับพี่
ยังเหลืออยู่ข้างหลัง
6712
6 7 1
6712 อันนี้คือ
6712
ครับเบอร์โทรศัพท์
เบอร์โทรศัพท์
712
ครับ
712ใช่ไหมคะ
712 แต่ผมไม่เขียน
อ่า
แล้ว27ล่ะครับ
27อายุลูกสาวที่เก็บซิมได้
อ๋
อ๋ออายุลูกสาว
27 ผมเลยวงกลมไว้
อ อ๋อเขาเก็บเอาเนาะเขาเก็บข้างล่างเนาะ
คือชอบส่วนตัว ครับ
ให้เป็นเด็ดๆของตัวเอง
<laughs> ก็ชอบ
ไม่ได้เด็ดของผู้อื่นนะเด็ดของพิทัศน์
ครับเด็ดของตัวเองก็คือชอบส่วนตัว27เนาะแต่จะให้ผมบอกว่า มั่นใจ 100% 1,000% อันนี้ผมบอกไม่ได้อยู่ที่
อืม
FC ชอบ
ครับ
ถ้า FC ชอบ47ก็จัด47ไป
ครับ
ตัวละ2 บาทพอ
ครับแต่ถ้าพิทัศน์มั่นใจก็คือ27
ครับ ก็คือ27ก็คือผมชอบ
FC จะชอบตัวไหนก็แล้วแต่เนาะ
ครับ
อืม
FC จะชอบ240ก็ได้อันนี้ก็ได้
อืม
ครับ ก็ บางทีลาววันจันทร์ก็อาจจะ ยังไม่ออกเนาะ 27ครับ
ครับ เผื่อถึงลาวด้วย
มันออกก่อนนั้นแล้ว27คืออันนี้เรา ซื้อ ลาวก็ได้ แต่ก็อย่าไปเล่นเยอะ
อืม ครับ
ครับเพราะผมก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหน
อืม
ครับความฝันก็เล่าตามความฝันแบบนี้
ครับ
ครับแต่พอดีเนาะตัวนี้มันก็ถูกมาแล้ว
อ่า
ก็คือผมเขียนไว้ลาววันพุธวันศุกร์แต่ผมเขียนวันพฤหัส
อ่า ก็
คืออันนี้ได้ยินเสียง
ลาว แต่พุธกับศุกร์
ครับแต่ออกเมื่อคืนแล้ว
แต่เมื่อคืนมา
ครับผมไม่เมื่อวันอังคารวันที่เท่าไหร่วันอังคารวันที่9หรือ 10ครับหรือวันที่
อืม ครับ
ผมจำไม่ได้แล้วเดือนนี้
ก็เลยได้ ก็เพิ่งออกเมื่อคืน
ครับอันนี้ได้ยินเสียงเหมือนพ่อมาบอกว่า
อันนี้
เละเลี้ยวเละเลี้ยวภาษาเขมร
เลขเลี้ยว ก็คือเลขลาว
ถ้าพูดภาษาไทยก็คือเลขลาวเลขลาวพูด3 ครั้ง เลขลาวเลขลาว105 106 105 106 3 ครั้ง
ครับ ครับ
พอดีคืนวันพุธก็ออก709ก็คือ106นั่นแหละถ้าเรากลับหัว
อืม ครับ
เมื่อคืนก็ออก01 01 อะไร 188ครับอันนี้ก็คือตัวนี้ก็จบไปแล้ว
อืม ครับ จบไปแล้ว
ครับพอออกไปแล้วถ้าเราตาม รัฐบาลก็สวยอยู่09
อืมถ้าคนชอบก็สวยอยู่ 09
ครับถ้าคนชอบ ครับอันนี้ก็เราไม่ต้องไปโชว์เยอะมันเยอะไปก็เอาแค่นี้พอ
อ่า เอาแค่ตัวที่
ตัวที่ผมโชว์ตรงนี้
โชว์
ครับเมื่อคืนก็หลับทั้งคืน ไม่ได้ฝันอะไรหรอก <laughs> แล้วก็ประมาณนี้ FC
ครับผม
ครับ
นะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางจากพี่ทัศน์เนาะนะครับก็ใครที่ชื่นชอบก็ลองเอาไปพิจารณากันดูนะครับ
ครับ ครับ ถ้าใครชอบก็จัดไปถ้าใครไม่
ตัวเลขทุกตัวที่พวกเรานำเสนอ
แล้วก็
ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเนาะนะครับ
ครับก็
เท่านั้นนะครับ
ก็
แนวทางทุกงวด
ฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
ครับ ก็อยู่ที่เราชอบ
ก็ขอให้ทุกท่านใช้ดุลพินิจ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ครับ
ครับท้ายสุดนี้ขอบคุณนะครับพี่ทัศน์เนาะนะครับที่ได้มาเว้าความฝันแบ่งปันตัวเลขให้กับ
ครับ
FC เอาไปใส่เป็นแนวทางเนาะนะครับทั้งหลายช่องนะครับต้องขอบคุณพี่ทัศน์ขอบคุณครับพี่ทัศน์ครับขอบคุณ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ครับขอบคุณ FC ทุกท่านครับผม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ่านคุยนบเล่เด็กเนี่ยนะ